แฟนบอลรับชนาธิปคุณภาพยังคงคับแก้ว บี จี ทีเด็ดครึ่งหลังกดลำพูนยับ ด้าน บี ยู บุรีรัมย์เลื่อนแข่งเข้าใจได้เกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี นี่เลยครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดี มีโปรตีนด้วย ไปซื้อเองเซเว่นสิบห้าบาทขายแล้ว ซื้อยังซื้อสิ ยังไม่ซื้ออีกซื้อสิ ซื้อเลยซื้อบอกเลยมีประโยชน์อย่างมากไปอุดหนุนกันได้นะครับ คลิปนี้มาเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกในวันศุกร์ที่ผ่านมากันหน่อยนะครับ มีแข่งขันสองคู่ แต่ปรากฏว่าแข่งไม่ได้หนึ่งคู่นะครับ ในเกมที่ บี ยู เจอกับบุรีรัมย์ไปพูดถึงเกมที่แข่งได้ปกติกันก่อนนะครับ ในเกมที่ บี จี ปทุมเนี่ย เปิดบ้านรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ บี จี เกมล่าสุดเพิ่งแพ้ทูแบงคอกมานะครับ โอ้โห ก็โดนวิจารณ์ค่อนข้างพอสมควร แต่ในมุมมองผมนะ ผมมองว่า บี จี แพ้ได้ เพราะ บี จี สภาพไม่สมบูรณ์ ไปเจอกับแบงคอกในช่วงที่กำลังมั่นใจ แล้วก็เป็นไปตามคาดนะครับ เจอทีเด็ดเกมรุกของ ทูแบงคอก ทำให้ บี จี แพ้ บี จี เนี่ยแพ้มาสองเกมติดรวมทุกรายการนะ แพ้อุนซานแล้วก็แพ้แบงคอก ก็ทำเอาโค้ชธงนี่ก็โดนวิจารณ์ไปพอสมควร แต่ก็อย่างที่บอกว่า บี จี เจอปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะ ขณะที่ลำพูนเกมล่าสุดเพิ่งปลดล็อกคว้าสามแต้มมานะครับ บี จี เกมนี้มีการ rotation นักเตะเยอะ เพราะว่านักเตะเจ็บรวมไปถึงเขาจะมีโปรแกรมกลางสัปดาห์ คือฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ที่จะพบกับยะโฮนะครับ เราก็เลยได้เห็นการจัดนักเตะสำรองลงเป็นตัวจริงนะ อย่างเจนลบสำเภาดี มีวัฒนากรสวัสดิ์ละคร เออ แล้วก็มีตัวหลักที่อยู่อย่างพิธิวัฒน์ เฟดดี้ อีกอร์เซเกเยฟ ชัดชัยบุตรพรหมนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยผมบอกเลยนะครับ เป็นเกมที่ไม่น่าจดจำสำหรับ บี จี เลยอะเกมรุกเกมรับคือโดนลำพูนกดตลอดเลย เสียวแทนโค้ชธงเลยนะ คือครึ่งแรกนี่คือแบบ ทรงไม่มาจริงๆอ่ะสำหรับ บี จี นะครับ ด้วยการที่ผู้เล่นสำรองค่อนข้างเยอะ แล้วก็ฝากความหวังไม่ค่อยได้อะอย่างเจนลบเนี่ย เสียบอลอยู่ตลอดเลยนะ แล้วไม่มีทีเด็ดเลยแดนกลางพอไม่มีพี่เจชนาธิป แดนหน้าไม่มีพี่มุ้ยธีรศิลป์ ไม่มีพี่ตังสารัตยืนคุมแดนกลางปุ๊บเนี่ย มันยั่วไปเยอะจริงๆ แต่ลำพูนก็ไม่คมด้วย สุดท้าย บี จี ก็เอาตัวรอดได้นะครับ ในช่วงครึ่งแรกคือไม่เสียประตู จบครึ่งแรกเสมอกัน แต่ครึ่งหลังนี่อย่างที่บอกว่าตัวที่เจ็บของ บี จี อ่ะ ถ้าเกิดเขาไม่เจ็บอ่ะ ทุกคนสามารถ สามารถยกระดับทีมได้หมดนะครับก็ครึ่งหลังส่งพี่เจชนาธิปมาปุ๊บเกมเปลี่ยนทันทีครับแล้วก็ต้องชื่นชมการวางแท็กติกของโค้ชธงเหมือนกันนะครึ่งแรกเป็นรองแต่ครึ่งหลังก็แก้เกมส่งพี่เจมาปุ๊บโอ้ทุกอย่างไหลลื่น smooth นะครับมีตัวลิงก์บอลจากแดนกลางไปสู่แดนหน้าแล้วก็สามประตูที่ได้เนี่ยพี่เจชนาธิปก็มีส่วนร่วมเกือบหมด ลูกแรกนี่สวยมากนะครับพี่เจชนาธิปวิ่งหลังลายคือพอพี่เจลงมาเนี่ยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมแบบโหวิ่งไล่ เกมที่เจอแบงคอกอะสภาพเขาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะเพราะเขาเจ็บมาแล้วไม่มีแมตช์ฟิตเลยก็เลยเห็นสภาพไม่เต็มร้อยแต่พอสภาพเขากลับมาเต็มร้อยแล้วโค้ชธงไม่ได้ใช้งานหนักตั้งแต่วินาทีแรกเนี่ย ก็แสดงเห็นถึงความสามารถคุณภาพครับลูกแรกนี่ไปหลังลายริมเส้นแล้วก็นี่ครับคือจุดเด่นของพี่เจชนาธิปกับการเล่นฟุตบอลเจลีกมาหูตาไวตักไปที่เสาสองให้เซอร์เกเยฟมงทำประตู นำหนึ่งต่อศูนย์ลูกทำกันสวยนะ การประสานงานกันนะครับก็ต้องให้เครดิตทั้งพี่เจแล้วก็เซอร์เกเยฟที่หาตำแหน่งได้ดีเซอร์เกเยฟนี่ถ้าเกิดให้เขามีโอกาสยิงในเขตโทษอ่ะไม่ค่อยพลาดยิงคมมาก ลูกแรกก็สวยแล้วลูกสองผมชอบมากจังหวะพี่เจชนาธิปตวัดบอลให้สันติภาพและสันติภาพจันหง่อมเนี่ยเปิดคอร์สจากริมเส้นโอ้โหเปิดแบบโค้งๆอ่ะแล้วต้องชมคนยิงนะอีกอร์เซอร์เกเยฟลูกนี้ยิงไม่ง่ายนะครับคุณผู้ชมแต่เจ้าตัวกระโดดวอลเล่ด้วยเท้าซ้ายคมมาก สองศูนย์ ลูกนี้สวย แล้วก็ลูกสามปิดกล่องจากจักรพันธ์ไพสุวรรณฉลับเข้าไป สามศูนย์ ทำให้ บี จี เนี่ยขึ้นไปอยู่ที่สามของตารางเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีอยู่ สิบเอ็ด คะแนนแข่งมากกว่าคู่ต่อสู้อยู่หนึ่งเกมด้วยกันแต่ก็ ถือว่า บี จี ในฤดูกาลนี้ผลงานเขาก็มาตรฐานสูงนะพอตัวหลักลงได้หมด ไออย่างพี่เจชนาธิปเนี่ยถ้าเกิดเขาลงได้เต็มตลอด เก้าสิบ นาทีไม่เจ็บไม่ป่วยเขาก็คงยกระดับและคุณภาพของพี่เจก็ยังคงพี่เจชนาธิปที่คุณภาพคับแก้วครับคุณผู้ชม หลังจบเกมผมไปเห็นคอมเมนต์แฟนบอลในเพจ บี จี อ่ะหรือเพจฟุตบอลในเมืองไทยอ่ะก็ต่างชื่นชมพี่เจชนาธิปเยอะมากคือพี่เจเนี่ยก็โดนวิจารณ์ไปในเกมเจอทรูแบงคอกแต่ก็ต้องเข้าใจเขาว่าเกมมันเขาไม่ฟิตเต็มร้อยนะแต่เกมเนี้ยพอสภาพร่างกายกลับมาดี เห็นได้ชัดว่าทุกประตูที่ บี จี ได้เนี่ยจุดเริ่มต้นก็มาจากพี่เจชนาธิปที่ ลงมาเปลี่ยนเกมลงมาสร้างสรรค์เกม อย่างที่บอกนะครับว่าเขายังคงเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทย แล้วก็ให้กับสโมสร บี จี ได้ดูเขาเล่นยังไงก็เพลินครับเออเพราะเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็ดูนะวันนี้พอพี่เจลงมายอดไลค์สดยอดดูก็พุ่งกระจุยกระจายนอกจากนี้อย่างที่บอกอีกอร์เซอร์เกเยฟ หก หกประตูจากแปดนัดคมมากอันนี้ก็ต้องชื่นชมอีกอร์คู่ชนาธิปนี่คือคู่หูใหม่ของ บี จี ครับ ถ้ามีอีกอร์ต้องมีชนาธิป ถ้ามีชนาธิปต้องมีอีกอร์ เอ้ยสองคนเนี้ยผมว่าแฟนบอล บี จี ดูกันเพลินๆการประสานงานของคู่หูคู่นี้นะย้ำอีกครั้งถ้าทั้งคู่ไม่เจ็บ ทั้งสองคนเนี้ยจะผลิตสกอร์ให้กับ บี จี ยาวๆก็คราวนี้ก็ขึ้นไปมีโอกาสลุ้นแชมป์เหมือนกันนะสำหรับ บี จี นะครับ สิบเอ็ด คะแนน เดี๋ยวผมว่าบททดสอบใหญ่คือเจอกับยะโฮในช่วงกลางสัปดาห์ในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League อันนี้คืองานหนักผมพูดเลยนะเพราะยะโฮเนี่ยเขาโฟกัสฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เต็มที่ แล้วเดี๋ยวเขาส่งต่างชาติบราซิลลงครบเนี่ย ฟอนตาเล่เอาเกือบเอาไม่อยู่เหรอใช่ปะเพราะฉะนั้น เข้าใจอย่างหนึ่งที่ rotation สำหรับ บี จี เพราะว่าเก็บความสดไว้เจอกับยะโฮผมว่าถ้าเกิด บี จี ได้ชุด full team อ่ะก็สู้กับยะโฮมันแล้ว มีรายงานว่ากลางสัปดาห์ตัวเจ็บๆหายกลับมาแล้วสารัชชนาธิปธีรศิลป์ น่าจะลงกันได้ครบด้วยเออเดี๋ยวรอดูนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องราวของ บี จี จากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของเกมที่แบงคอกกับบุรีรัมย์เลื่อนการแข่งขันกันหน่อยนะครับ คือเกมเนี้ยฝนตกอย่างหนักที่สนามทูสเตเดียมนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ฝนมันตกต่อเนื่องทำให้การระบายที่สนามอ่ะมันไม่ทันตรวจแล้วตรวจอีกก็ยังไม่ผ่านเพราะว่าน้ำมันยังขังเยอะจริงๆสุดท้ายนะครับผมว่ามันเป็นการพูดคุยกับทางของทางฝั่งทั้งแบงคอกและบุรีรัมย์ผมว่าถ้าเกิดไม่มีเกมฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League กลางสัปดาห์มันจะเตะกันได้เพราะหลังจากนั้นดูเหมือนฝนจะใกล้หยุดแล้วแต่พอในเกม เอ เอฟ ซี Champions League กลางสัปดาห์บวกกับ เออ ผมว่า มันเป็นเกมที่คุณภาพมันเป็นเกมลุ้นแชมป์อ่ะถ้าเกิดลงไปเตะเมื่อวานเนี่ยมันจะเป็นการดูฟุตบอลที่ก็เปียกแน่ๆแล้วก็น้ำขังแน่นอนอ่ะถึงแม้มันจะเตะได้แต่มันจะไม่ได้มีคุณภาพสูง สุดท้ายก็เลื่อนการแข่งขันออกไป แต่ผมก็สงสารแฟนบอลที่ไปเชียร์ที่สนามนะพอเขาไปถึงสนามบางคนเนี่ยมาจากโคราชบางคนมาจากบุรีรัมย์เลยนะ แต่ทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยลุงเนวินก็เดินออกไปขอโทษด้วยตัวเองนะ เพราะว่าเออก็ต้อง save นักเตะแล้วก็เดี๋ยวมี เอ เอฟ ซี Champions League ไปเยือนเวนเฟรโคฟุก็สำคัญก็เลยไปคุยกับแฟนบอลบุรีรัมย์ส่วนแบงคอกเองก็เล่นในบ้าน ยังโชคดีที่พวกเขาอยู่ในละแวกนั้นแต่ก็เข้าใจเลยแบบเซ็งเหมือนกันนะที่แบบเฮ้ยไปดูแล้วไม่ได้ดูบอลอ่ะผมก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆนะแต่ก็ ก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝั่งเข้าใจแฟนบอลเลยที่เซ็ง แต่ก็เข้าใจทางฝั่งสโมสรด้วย เดี๋ยวผมว่าไปเลื่อน จะได้เห็นเกมที่คุณภาพของทั้งคู่แล้วกันทั้ง บี ยู กับบุรีรัมย์ที่จะเป็นสองทีมที่แย่งแชมป์ไทยลีกกันในตอนนี้นะครับเดี๋ยวแบงคอกเนี่ยจะเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League กลางสัปดาห์เจอกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ส่วนบุรีรัมย์ไปเยือนเมืองโฟลโคฟุให้กำลังใจกันแต่สิ่งที่ก็ต้องรับกันไปคือเรื่องของคุณภาพสนามแล้วกัน ก็โดนวิจารณ์กันไปเพราะว่า สนะสภาพสนามไม่พร้อม แต่ก็นะมันเป็นเรื่องที่คู่กับฟุตบอลไทยอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงให้ปรับปรุงกันแต่เขาก็ปรับปรุงมาดีแล้วสนามธรรมศาสตร์รังสิตทูสเตเดียมเนี่ยแต่อย่างที่บอกว่าฝนมันตกหนักจริงแล้วมันตกไม่หยุดด้วยแล้วบวกกับมันเลื่อนไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วจะให้เตะสามทุ่มเนี้ยโอ้โหมันก็มันก็ แบบเลื่อนไปชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะเอออ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันหน่อยใน channel ต้องซุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับรวมไปถึงคลิปนี้นะครับนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อเองที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วซื้อยังซื้อสิ ยังไม่ซื้ออีกซื้อสิซื้อเลยไปซื้อกันนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ